ฟังพิธาแถลงเป็นทางการอีกสักครั้งสิครับเมื่อวานนอกจากลูกดราม่าน้ำตาไหลปาดน้ำตากลั้นสะอื้นหรืออะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไปแล้วแล้วต่อไปนี้
ความเคลื่อนไหวของคุณพิธา
คือท่าทีในการที่จะเคลื่อนการเมืองต่อของกลุ่มก้าวไกล
เขาก็ยังย้ำในจุดเดิมค่ะว่าเขาจะไม่ทิ้งประชาชนตราบใดที่ประชาชนยังไม่ทิ้งเขา
แต่น่าสนใจตรงนี้
ค่ะ
คือ ในบรรดากรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลที่จะถูกตัดสิทธิทางการเมืองหมายความว่าถ้าใครเป็นสสอยู่ก็ต้องพ้นจากสถานะสสทันที
อืม
โดยผลของกฎหมายโดยผลของคำวินิจฉัย
ค่ะ
ยุบพรรคก้าวไกล ปรากฏว่าหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือหมออ๋อง
ค่ะ
ปฏิพัฒน์เนี่ย อดีต เป็นสสและเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในเวลาต่อมาจังหวะที่จะขยับไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับ ก็ลาออกก็คือภาพก็คือขับออกนะ ภาพคือขับออกให้มันเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมาย
ค่ะ
แต่เอากันแบบภาษาง่ายๆก็คือย้ายจากก้าวไกลไปอยู่พรรค เข้าใจว่าพรรคเป็นธรรมใช่ไหมไปอยู่พรรคเป็นธรรมใช่ไหมฮะ ย้ายไปอยู่พรรคเป็นธรรม วัตถุประสงค์ก็คือถ้าจะเป็น รองประธานสภาแล้วยังสังกัดพรรคฝ่ายค้าน อ่ะนะโอเคมันก็มีที่มาอธิบายกันไปเดี๋ยวมันก็ยาวนะ
ค่ะ
คือช่วงหนึ่งเนี่ยหมออ๋องเนี่ยเป็นสสแล้วก็เป็นกรรมการบริหารของพรรค ก้าวไกลเมื่อเขายุบพรรคเขาตัดสิทธิ์ กรรมการบริหารพรรคเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์เฉพาะกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันแต่ย้อนกลับไปชุดที่แล้ว
อืม
ปรากฏว่าไอ้ชุดที่แล้วมีชื่อหมออ๋องหมออ๋องต้องพ้นสภาพ
ค่ะ
ทีนี้หมออ๋องเนี่ยเป็นสสเขตของพิษณุโลก เมื่อพ้นสภาพพอถูกตัดสิทธิ์ก็ต้องพ้นสภาพสสแล้วก็ต้องพ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาด้วย
ค่ะ
คำถามก็คือ มันก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตนั้นถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
น่าจะเขตหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะเขตหนึ่ง นะครับ
เขตหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
เขตอำเภอเมืองนั่นแหละนะครับ ผมก็จะว่ากลุ่มก้าวไกลภายใต้ชื่อใหม่ก็คงจะส่งคนลง ซึ่งการเลือกตั้งที่พิษณุโลกเนี่ยที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อทดแทนหมออ๋องที่สิ้นสภาพไป
ค่ะ
มันจะเป็นตัววัดอะไรบางอย่าง
อืม
แต่ขณะเดียวกันในช่วงใกล้ๆเนี่ย ก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดราชบุรี
อืม
ซึ่ง นายกอบจ.ราชบุรีเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พรรคก้าวไกลตัดสินใจส่งคนลงชิงในนามของพรรค
ค่ะ
ดังนั้น มันก็เป็นตัวพิสูจน์นะผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ราชบุรีอีกไม่กี่วันข้างหน้าผลการเลือกตั้งซ่อมทดแทนหมออ๋องที่พิษณุโลก ผลการเลือกตั้งที่ออกมาในสองพื้นที่ตรงนั้นมันจะเป็นตัววัดอะไรบางอย่างโดยเฉพาะอนาคตทางการเมืองที่จะก้าวต่อเคลื่อนต่อของกลุ่มก้าวไกล
วัดว่าประชาชนยังเอาอยู่ด้วยไหม
ดังนั้นคุณพิธาเมื่อวาน จึงปลุกเร้ามวลชน
ใช่
ให้แปล ความโกรธ ความสิ้นหวังเป็นพลังแล้วก็เดินไปที่คูหาเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรีและ คูหาเลือกตั้ง
ที่พิษณุโลก
ซ่อมสสที่พิษณุโลก
ค่ะ
ไปฟังคุณพิธาเร้ามวลชนกันสักนิดหนึ่ง
เชิญค่ะ
ถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้าน หรือที่รออยู่ที่พรรคผมเข้าใจดีว่าท่านอาจจะรู้สึกผิดหวัง อาจจะรู้สึกโกรธแค้น หรือมีน้ำตา ไม่ว่ากันครับ วันนี้หนึ่งวันเรามาเศร้าเสียใจโมโหให้ได้เต็มที่พรุ่งนี้เราขีดเส้นต่อหน้า และเราจะก้าวข้ามมันไป เราจะเอาความคับแค้นใจ ความโมโห พลังงานที่มันมีอยู่ตอนนี้ เราจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินพวกเราครับ เราจะผลักมันและไประเบิดมันในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจากนี้ไป ไม่ท้อครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่นะครับ โดยเฉพาะ 2-3 จังหวัดท่านไม่ต้องรอนานนะครับ เพื่อนของผมคุณปฏิพัฒน์สติพาดาก็เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นจะมีเลือกตั้งซ่อม นะครับ เลือกตั้งซ่อมสส เขต 1พิษณุโลกนะครับ ซึ่งผมในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้เขาได้ รวมถึงอบจ.ราชบุรีนะครับ ก็เป็น2จังหวัดแรกที่พี่น้องสามารถที่จะใช้พลังที่อาจจะรู้สึกว่ามันกำลังกัดกร่อนหัวใจของท่านอยู่นั้น ผลักดันให้มันเป็นพลังงานเชิงบวก แล้วไประเบิดคูหาให้ถล่มทลายใน 2-3 การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ตลอดไปจนถึงปี 2570 ครับ ผมไม่ทิ้งพวกคุณแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละครับเอาละครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
เลือกตั้งราชบุรีและพิษณุโลกที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผมก็จะว่ามันจะเป็นตัวพิสูจน์กระแสนะ และไอ้กระแสที่จะได้รับการพิสูจน์ ในอีกไม่วันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวบอกอนาคตทางการเมือง
ค่ะ
ของกลุ่มใช้คำว่ากลุ่มก้าวไกลแล้วกัน
ค่ะ